สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วย ใช่ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกม วันนี้มาแปลกหน่อย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง AT กับ AU ใน Undertale กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ย คือคลิปเนี่ยผมจะมาพูดว่า ผมเนี่ยรู้จักกับจักรวาลไหนกันบ้าง ถึงผมจะไม่เคยดูหรือเคยอ่านก็เถอะ แต่เอาเป็นว่าผมจะยกตัวอย่างมาสั้นๆ ซึ่งเป็นจักรวาลที่ผมคัดมาแล้วผมรู้สึกชอบ แต่ก่อนที่เราจะไปพูด ถึงเรื่องนั้นกันเนี่ย เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับ AT กับ AU กันก่อนว่ามันคืออะไร โอเค เราเริ่มกันที่ AT กันดีกว่าครับ ซึ่งย่อมาจาก Alternate Timeline โดยที่มันจะเป็นเหมือนกับ เส้นเวลาใหม่ในจักรวาลเดิมที่เกิดขึ้นเพราะผู้เล่น หรือเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้ต่างไปจากเดิม ถ้ายกตัวอย่างคานอนก็อย่างเช่นพวก Genocide กับ Pacific Genocide ก็ไล่ฆ่าทุกคน Pacific ก็เป็นเพื่อนทุกคน แต่ถ้าเกิดนับพวกแฟนฟิก ถ้าจะมีก็คงจะเป็นพวกDust Tale After Tale แล้วก็ Killer Tale ประมาณนี้ ต่อมาครับนั่นก็คือ Alternate Universe หรือว่า AU นั่นแหละ โดยที่มันจะเป็นเหมือนกับจักรวาลใหม่เลย ที่อาจจะดัดแปลงมาจากต้นฉบับเล็กน้อย อย่างเช่น ตัวละครธีมอะไรพวกนี้ ถ้ายกตัวอย่างก็จะมี Epic Tale Underfell Underswap Story Ship โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลย ซึ่ง จักรวาลพวก AU หรือ AT ที่ผมรู้จักและชอบเนี่ย ก็จะมี เรื่องแรกเลยนะ ผมว่าทุกคนต้องรู้จัก Underverse ซึ่ง Underverse เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของแซนครับ ที่จู่ๆเนี่ยก็มีไอ้หน้าที่ไหนไม่รู้ครับ มาคุยกับเขา และหลังจากนั้นไม่นานก็ตุ้ม โดนขโมยดวงวิญญาณไปครึ่งดวง แล้วก็เจอกับอิง แล้วอิงก็ช่วย ตามนี้แหละ เท่าเนื้อเรื่องที่ผมจำได้ จากนั้นเนี่ย หน้าที่ของแซนก็คือไปเอาดวงวิญญาณกูคืนแค่นั้น 2 ครับ นั่นคือ X-Tale โดยที่ X-Tale เนี่ยครับจะเล่าก่อนเกิด Underverse ว่าเป็นยังไง โดยที่ X-Tale เนี่ยจะมีตัวละครหลักอยู่ทั้งหมด 3 ตัว นั่นคือมี X-Fix X-Kara X-Gaster ตามนี้ครับ และถ้าจำไม่ผิดตอนจบเนี่ยก็คือ X-Sans เนี่ย ดันเกิดคลั่งอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ฆ่าทุกคน คือจะบอกว่า X-Sans มันคลั่งไม่ได้ X-Fix มันคลั่ง มันกด ปุ่ม Overwrite จากนั้นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยแบบได้ความทรงจำของ ไทม์ไลน์เก่าๆกลับคืนมา ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยกะจะไปกระทืบแกสเตอร์ แต่ว่าแกสเตอร์เนี่ยเหมือนเหลี่ยมใส่ครับ เลยทำให้แซนเนี่ยไล่ฆ่าทุกคนทิ้งครับ แล้วก็ทำให้ทั้งโลกเนี่ยเหลือแต่ความว่างเปล่า คนที่รอดก็มีแค่คอสแซนกับ เอ็กซ์คาร่าแค่นั้นแหละ ต่อมาก็คือเกี่ยวกับ AU ครับ ผมรู้เลยว่าทุกคนต้องรู้จัก AU นี้เป็น AU แรก นั่นก็คือ Underfell โดยที่มันจะต่างจาก Undertale ต้นฉบับตรงที่ว่า มอนสเตอร์ในจักรวาลเนี่ย เขาจะอ้างอิงกฎตามที่ว่าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า โดยที่สีหรือว่าธีมหลักของเรื่องที่ผมเห็นเนี่ย ก็จะมีเป็นสีดำแดงแล้วก็ทอง มอนสเตอร์ทุกคนในนี้ก็คือโดยรวมก็คือชั่วช้าสามัญหมด ยกเว้นทอเรียลกับฟาวี่เท่าที่ผมเห็นนะ ต่อมาก็คือ Under Swap เหตุการณ์ที่เรียกว่าสลับบทบาทของทุกตัวละครเลย ก็คือเป็นการสลับกัน อย่างเช่น ทอเรียลก็รับบทเป็นแอสกอร์ในจักรวาลนี้ แล้วก็แอสกอร์ก็รับบทเป็นทอเรียลในจักรวาลนี้ แล้วฟิกกับคาร่าคือสลับบทบาทกัน มีอะไรอีกวะ โคตรเยอะ แซนสลับบทบาทกับพาเวรัส ก็คือเรียกได้ว่าจากแซนจักรวาลหลักที่เป็นคนขี้เกียจตอนนี้กลายเป็นคนเบียวรอยัลการ์ดแทน แล้วก็ดีดเป็นพิเศษ ส่วนพาเวรัสจากเด็กเบียวก็กลายเป็น ไอเด็กขี้เกียจ จะเรียกเด็กก็ไม่ได้ด้วย ส่วนอัลฟี่จักรวาลนี้ก็กลายเป็นรอยัลการ์ดแทนอันไดและอันไดเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ เมกตาตอนกลายเป็นนัสแตบบุ๊ก นอสแตบบุ๊กกลายเป็นเมกตาตอน มีใครอีกวะ แอสเรียลสลับบทบาทกับมอนสเตอร์คิด ใช่ จากนั้นก็มีแค่นี้แหละ เท่าที่ผมจำได้ แล้วก็เรื่องราวต่อมาก็คือ Story Shift ครับ Story Shift เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเหมือนกับ Under Swap เลยครับ ก็คือสลับบทบาทกัน แต่ว่ามันค่อนข้างงงอะ เอาเป็นว่าผมจะติดรูปไว้กันแล้วกัน ขึ้น โอเค ผมว่าทุกคนเห็นรูปแล้วน่าจะพอเข้าใจกัน มาที่จักรวาลต่อไปกันเลย Dust Tale โดยที่ใน Dust Tale เนี่ยมันเกิดจากการที่ฟิกนะครับได้เล่นเส้นทางของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย แล้วเล่นเยอะเกินไปครับ เลยทำให้แซนเนี่ยเกิดบ้าคลั่ง เยอะขนาดไหนก็ 300 กว่ารอบอะ มึงบ้าเปล่า มึงไม่เบื่อบ้างเหรอ แล้วหลังจากที่ครบ 300 กว่ารอบเนี่ย แซนเนี่ยมีอยู่รอบหนึ่ง พี่แกก็เกิดคลั่งขึ้นมาครับ แล้วก็คิดเองเออเองว่าวิธีที่หยุดเด็กนั่นก็คือการฆ่ามอนสเตอร์คนอื่น เพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ ก็คือประมาณว่าก่อนที่มันจะเก็บเลเวลครบ 20 กูก็ต้องไปแย่งมันเก็บก่อน แล้วเกิดเป็นเรื่องราวสุดวายป่วง แซนไล่ฆ่ามอนสเตอร์ก่อนเรา เราก็แค่ไปฆ่ามอนสเตอร์เพิ่ม ต่อมาครับนั่นคือ <laughs> Underpants คือไม่พูดก็ต้องเชื่อ คือผมชอบจักรวาลนี้มากเลย คือเป็นจักรวาลที่แบบดูปั่นดีอะลายเส้นก็ดูกวนตีนอะอย่างเช่นแบบเนี้ย โอเค ต่อมาครับนั่นคือเป็นเหมือนกับ AT ของ Underfell นั่นก็คือ Flowerfell ครับ โดยที่เนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเศร้าครับ ก็คือเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับฟิกครับ เด็กมนุษย์ที่ตกลงมาใน Underground เหมือนปกติ แต่อยู่ในโลกของ Underfell ที่ monster ทุกคนเป็นพวกเลว แต่ฟิกในครั้งนี้เขาเป็นโรคร้ายครับ โดยที่ทุกครั้งที่เขาตายเนี่ยจะมีดอกไม้เนี่ยขึ้นมาตามตัวครับ แซนในตอนแรกก็ถ้าที่ผมหาข้อมูลเหมือนเขาก็จะฆ่าฟิกนะ แต่หลังจากฆ่าไปเรื่อยๆ เอ้ยรู้สึกผิดว่ะ งั้นกูช่วยไปถึงบาเรียก็แล้วกัน ตามนั้น ต่อมา Epic Tale นี่เป็นอีกหนึ่ง จักรวาลที่ผมรู้สึกว่ามันเท่แปลกๆนะ ให้อารมณ์เหมือนกับพวกแบบโชเนนอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ตัวละครหลักเนี่ยก็จะมี ชื่ออะไรวะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ Epic Sans ครับ Epic Sans มีคาร่า มีแอสเตียล คือเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยต่างจากจักรวาลต้นฉบับโดยสิ้นเชิงครับ ให้อารมณ์เหมือนดูการ์ตูนโชเนนนะครับ และที่ผมชอบก็คือความกวนตีนของ Epic Sans นั่นแหละ รวมถึงมีตัวละครที่ผมชอบที่สุดในจักรวาลนี้ หรือว่าอาจจะในทุกๆจักรวาลเลยอย่าง Natural Fix คือคนเหี้ยอะไรโคตรเท่เลยว่ะ ต่อมาครับ Horror Tale เรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวหลังจากจักรวาลหลักครับ แบบเหมือนแนว What If อะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดฟิกมันเลือกเส้นทาง สายกลางแบบไม่ฆ่าไม่ช่วย ก็คือแบบเดินไปบาเรียเฉยๆอะ จากนั้นเนี่ยครับเหล่า monster เนี่ยในเรื่องก็จะแบบประมาณว่าหลังจากฟิกออกไปปุ๊บมันก็จะเกิดการแบบทรัพยากรแบบเริ่มหมด แล้วพอทรัพยากรเริ่มหมดก็ทำยังไงกันล่ะ ไม่รู้กินกันเองมั้งไม่ดิ เขาก็บอกว่าในเรื่องอะบอกว่าถ้ามีมนุษย์ตกลงมานะก็จับมันแดกแม่ง ส่วน monster ในเรื่องทุกตัวเนี่ยบอกเลยว่าไม่น่าไว้ใจกันทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะไอ้ฟาวี่เนี่ยคือเป็นมึงดูดีไซน์มันดิ ถ้าเป็นกูกูไม่อยากเชื่อมันหรอกแต่ฟาวี่จักรวาลเนี่ยเหมือนเป็นแบบตัวละครเทาๆซะมากกว่า และเนื้อเรื่องของจักรวาลนี้ก็คือเอาเป็นว่ามีตรงถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อพวกเหล่า monster เนี่ยมันเกิดการก่อกบฏว่ะไปก่อกบฏกับแอสกอร์โดยผู้นำที่มีชื่อว่าอันไดเนี่ยก็ไปฆ่า แอสกอร์แล้วขึ้นเป็นราชินี แต่พอถึงสักพักเนี่ยก็คือแบบไม่นะไฟฟ้าจะหมด พวกเขาเนี่ยก็เลยหาวิธีว่าจะเอาพลังงานตรงไหนเนี่ยมาใช้ไฟฟ้า จนได้ค้นพบว่าถ้าเอาดวงตาของแซนเนี่ยมา ให้เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานเนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีไฟฟ้าอย่างมหาศาล พวกเขาก็เลยจับตัวแซนไป อันไดเนี่ยได้ทำการใช้ หอกนี่นะครับ หรือว่าอาวุธอะไรสักอย่างนะครับ แทงเข้าไปผ่านกะโหลกของแซน และเอาดวงตาของเขาเนี่ยออกมาได้ และทำให้ไฟฟ้าเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่นั่นครับก็เป็นผลของการทำให้เวทกระดูกของแซนเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และก็เอาชนะอันไดมาได้ ในเรื่องหลักๆก็มีแค่นี้แหละ โดยที่ตัวละครเอกในเรื่องก็คือ น่าจะชื่อว่าเอลิซาปะ เอลิซา จะเออะไรก็ช่างแม่ง เพราะว่าเอลิซาเนี่ยก็ได้ตกลงมาในโลกแห่งนี้ครับ สถานการณ์ปัจจุบันเท่าที่ผมพอจะรู้ก็คือเอลิซาเนี่ยยังอยู่บ้านของพาไพรัสอยู่เลยครับ คุณรู้แค่นี้ เพราะว่าผมไม่ได้ตาม ต่อมาครับนั่นคือ Underplayer นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่บอกเลยว่าโคตรน่าสนใจครับใน Undertale AU ทั้งหมดที่ผมเนี่ยหามาได้ครับ อันนี้น่าจะเป็น AT ซะมากกว่าไม่น่าใช่ AU โดยที่ในจักรวาลนี้ครับ Player เนี่ยเขาก็จะเป็นคนแบบคอยช่วยเรานะ เขาก็จะช่วยเรา เป็นเหมือนกับตัวละครที่แบบมาเพื่อแบบสร้างสันติหรือว่าฉากจบที่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ มันนะครับ โดยที่พลังของ Player เนี่ยก็แน่นอนครับเหมือนกับ Player ในโลกความเป็นจริง สามารถแก้ไขพวกโค้ดต่างๆได้ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรโกงและโคตรบั๊ก ต่อมาครับ หนึ่งในจักรวาลที่ผมชอบมากที่สุด Fading Away ซึ่งเป็นฝีมือของคนไทยด้วยครับ เรื่องราวเนี่ยครับจะเกี่ยวกับฟิกกับคาร่าครับ ที่จักรวาลนี้จะเป็นเรื่องราวรักๆของทั้งคู่ โดยที่เรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นหลังจากที่แบบมนุษย์และ monster เนี่ยออก มาจาก Underground ส่วนแอสเรียลกับคาร่าเนี่ยในเรื่องผมไม่รู้นะว่าทำไมถึงกลับมามีชีวิตได้ แต่เอาเป็นว่า แนะนำว่าให้ไปหาอ่านกัน ผมว่ามันสนุกนะ ต่อมาครับนั่นคือ Undertale ครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะเหมือน กันครับ นั่นคือเป็นเรื่องราวหลังจากที่ฟิกเนี่ยช่วยเหล่า monster ออกมาได้แล้วครับ โดยที่ฟิกในจักรวาลนี้ก็จะมีการอัปเกรดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังไฟของคุณแม่ทอเรียลได้ครับ แล้วก็มีผ้าคลุมสุดเท่ของพาไพรัสครับ ซึ่งเรื่องราวที่ผมจำได้เนี่ยก็คือมนุษย์กับ monster เนี่ยมันยังแบบมีการแบบขัดขาขัดแข้งขัดขากันอยู่อะ ส่วนฟิกเนี่ยก็เหมือนแบบโดนเพื่อนในโรงเรียนด่าว่าเอ้ยมึงอะเอา monster ขึ้นมา มึงเอาขึ้นมาทำควยแล้ววะ ก็เลยฟิกก็เลยทนไม่ได้ครับ ก็ต่อยหน้ากันไป โอเค มันเริ่มรั่วแล้ว มันเริ่มไปไกลแล้ว มาพูดถึง จักรวาลต่อมาครับ Disbelief ครับ โดยที่จักรวาล Disbelief เนี่ยครับ ก็จะเกี่ยวกับ พาไพรัสครับ ที่ เขาเนี่ยก็คือแทนที่เขาเนี่ยจะตายตามเนื้อเรื่องหลักใช่ไหม แต่แซนเนี่ยเขาสามารถจดจำทุกไทม์ไลน์ได้ ก็เลยไปขัดขวาง ฟิกเนี่ยครับ เลยทำให้แทนที่เราจะได้สู้กับพาไพรัสเนี่ย เราได้สู้ กับแซนแทนครับ ทั้งคู่ก็ได้สู้กันแน่นอนครับ ตามบทแซนก็ตายครับ แล้วพาไพรัสเนี่ยก็ไม่เชื่อในตัวเรา แล้วก็พยายามมาขวางเราครับ เท่าเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ผมจำได้มีแค่นี้ ผมไม่ค่อยอยากจะเจาะเรื่องมากครับ มาครับ จักรวาลสุดท้ายที่ผมรู้สึกแบบชอบมาก ชอบเป็นพิเศษอ่ะ ผมชอบบรรยากาศของมันนะ นั่นก็คือ Ragnar Tale โดยที่ Ragnar Tale เนี่ย มันเป็นไงวะ หาข้อมูลกัน โอเค ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เรื่องย่อของ Ragnar Tale ก็คือในโลก Ragnar Tale เนี่ยมันจะมี2อยู่อาณาจักรครับ ที่มีภาวะสงครามกันมายาวนาน อาณาจักรของมนุษย์บนดินและอาณาจักรของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินเนี่ย ก็คืออะไรสักอย่างแหละเอาเป็นว่าสู้กันครับ อาณาจักร ของแอสกอร์เนี่ยก็พ่ายแพ้ครับ โดนไล่ลงไปครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็แกสเตอร์เนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์ครับเปลี่ยนเหล่ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็น monster ครับ แล้วฟิกเนี่ยครับกับคาร่าเนี่ยในจักรวาลนี้คือเป็นองค์หญิงนะครับ แล้วตามในเรื่องที่ผมจำได้คือคาร่าเนี่ยหนีออกจากบ้านครับ แล้วฟิกเนี่ยก็แบบไปตาม คาร่ากลับบ้านแค่นั้นครับ แต่ที่มันโดดเด่นจริงๆในเรื่องคือเรื่องราวของรักสามเศร้าไม่ว่าจะเป็นฟิกแซนแล้วก็แอสเรียลครับ คือเอาจริงๆนะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยมีฉากจบได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นฟิกเลือกที่อยู่คนเดียวฟิกเลือกที่จะแต่งงานกับแซนหรือแม้แต่ฟิกที่เลือกที่จะแต่งงานกับแอสเรียล และปัจจุบันเนี่ยก็คือสถานะของ comic ในตอนนี้คือยังไม่จบนะครับ ตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันยังไม่จบ โดยที่ ถ้าจำไม่ผิดก็ตอนนี้อยู่ตอนที่ 44 แล้ว chapter ที่ 44 นี่ก็คือจะเป็นเรื่องราวของ AU ทั้งหมดที่ผม ทำมาได้ หรือว่าที่ผมชอบครับ คือต้องบอกว่านี่เป็นการพูดสดๆ ครั้งแรกของผมเลย คือไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไร พูดปากเปล่านี่แหละ ไม่มีกระดาษไม่มีอะไรจดด้วย เพราะผมอยากจะลองครั้งแรก แต่จริงๆครับเรื่องราวของ AU ต่างๆเนี่ยมันก็มีอีกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น Love Tale เรื่องราวของฟิกกับแซนหลังจาก นั้นโดยที่จุดเด่นของจักรวาลนี้ที่ผมเห็นก็คือทุกคนตัวละครหลักเนี่ยมีคู่กันหมด แล้วก็ Chocolate Tale ไม่ดิ Choco Tale มี Killer Sand High School Underground Best with AU ซึ่งบอกเลยว่า กูเห็นลายเส้นแล้วกลัวโดนแบน แล้วก็มีไอ้นี่อีกผลงานคนไทยอีกเรื่อง Thai School Tale และแน่นอนครับ นี่คือเรื่องราวของ AU ทั้งหมดที่ผมพอจำได้ และไม่แน่นะครับ ผมอาจจะมีการพูดถึงเรื่องราวของ AU ต่างๆ เพิ่มเติมกันอีกในอนาคต ถ้าเกิดผมอยากจะทำอะนะ เอาเป็นว่า ขอคลิปนี้คนละ 20 ไลค์ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอาจจะมีการเจาะลึกถึง Undertale AU ต่างๆ ด้วย และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ